จัดระเบียบผมสั้นที่หยิกหยักโศกฟุ้งฟูนะคะ ดูแลจัดทรงยากด้วยเทคนิคยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มด้วยเครื่องดัดไทเทเนียมค่ะ เดิมผมของคุณผู้หญิงนะคะ เป็นผมที่หยิกหยักโศกฟุ้งฟู ดูแลจัดทรงยากค่ะ เพราะว่าเป็นผมสั้น ไม่สะดวกที่จะมาไดรีดตลอด อยากจะจัดระเบียบเส้นผมให้ดูแลจัดทรงง่ายนะคะ แต่ไม่อยากยืดให้ศีรษะลีบแบนค่ะ ด้วยผมที่สั้นอยู่แล้วนะคะ การที่จะดัดด้วยเครื่องดัดดิจิตอลนี้การพันแกนดัดจะไม่ได้ค่ะ ช่างออนเสริมสวยกฤษณะมหาสารคามเลยเลือกเทคนิค ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มด้วยเครื่องดัดไทเทเนียมนะคะทีมช่างน้องเมย์น้องอ๋อมก็ลงน้ำยายืดนะคะ เราลงน้ำยายืดผมเพื่อคลายโครงสร้างเส้นผมเลือกน้ำยาให้ตรงกับสุขภาพของเส้นผมค่ะ ผมของคุณผู้หญิงเป็นผมที่หยิกหยักโศกไม่ได้ย้อมนะคะ แต่ซอยสั้นมากเลย เราจะไม่ทำการตัดซอยก่อน ทีมช่างจะยืดออกมาให้ตรงก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นความยาว เราจะเก็บความยาวไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เช็คความยืดหยุ่นได้เวลาตามกำหนดเช็คความยืดหยุ่นนะคะ เราก็ไปสระดีท็อกนะคะ ล้างสารดับกลิ่นเคมีค่ะ ช่างน้องอ๋อมทำการสระล้างนะคะ แล้วเราก็บำรุงมาเป่าไดร์ค่ะ ตัดซอยค่ะ รักษาความยาวไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะพันด้วยเครื่องดัดไทเทเนียมนะคะ ตัดแต่งให้ได้ทรงให้สมบูรณ์ที่สุดเนื่องด้วยผมนะคะ เป็นผมที่ซอยสั้นมากๆเลย แล้วก็ฝั่งหนึ่งจะสั้นกว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฉะนั้นการตัดซอยเพื่อให้เข้ารูปเข้าทรงให้ดูดีเพิ่มขึ้นที่สุดนะคะ ก็ค่อยๆตัดซอยค่ะ หลังจากเราตัดซอยให้ผมได้เข้ารูปเข้าทรงนะคะ ช่างออนก็จะทำการใช้เครื่องม้วนดัดไทเทเนียมนะคะ ทำการม้วนในส่วนกรอบบนเราจะใช้เครื่องรีดผมหน้าเตาเล็กๆนะคะ รีดออกมา ในส่วนปลายช่างออนก็จะใช้เครื่องดัดไทเทเนียม จะเห็นได้ว่าผมเดิมของคุณผู้หญิงนะคะ เป็นผมที่ค่อนข้างสั้นมากๆเลยค่ะ แต่เราก็ต้องเหลือความยาวไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ค่อยๆตัดค่ะ ม้วนด้วยเครื่องดัดไทเทเนียมนะคะ ให้ปลายมีความงุ้มค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ทำด้วยความละเอียดใจเย็น เพราะว่าเครื่องดัดไทเทเนียมต้องทำด้วยความชำนาญและระมัดระวัง เพราะว่าเครื่องดัดตัวนี้จะร้อนมากนะคะ ระวังไม่ให้สัมผัสกับผิวของคุณผู้หญิงค่ะ ม้วนให้ทั่วนะคะ โคนเรารีดออกมาด้วยเครื่องรีดผมหน้าเตาที่เล็กๆนะคะ ทั่วทั้งศีรษะแล้วช่างน้องเมย์ทำการลงตัวโกรก Neutralize นะคะ เพื่อล็อกโครงสร้างหลังจากที่เราจัดระเบียบเราต้องลงโกรก Neutralize ค่ะ ครบเวลาตามกำหนดเราก็ไป เราก็ไปสระนะคะ ดีท็อกล้างสารอีกรอบนึงแล้วก็บำรุงค่ะบำรุงผมนะคะ ทีมช่างขมักเขม้นเลยนะคะ ทั้งช่างน้องเมย์ช่างน้องอ๋อม อ่าเราก็จะบำรุงต่อค่ะ ทำการเป่าไดนะคะ จะเห็นได้ว่าจากผมที่หยิกหยักโศกฟุ้งฟูไม่เป็นทรงนะคะ ผมก็จะตรงแบบศีรษะไม่รีบแบนจะดูแลจัดทรงง่ายค่ะสระเองสางสางเสยเสยผมก็จะตรงในลักษณะที่ไม่ศีรษะรีบแบน ซึ่งคุณผู้หญิงบอกว่าไม่อยากยืดแบบศีรษะรีบแบนกลัวว่าจะเป็นขนเม่นนะคะ เทคนิคนี้จะช่วยทำให้ผมที่หยิกหยักโศกฟุ้งฟูนะคะ มีความตรงแล้วก็ปลายที่งุ้มด้วยเครื่องดัดไทเทเนียมนะคะ ดูแลจัดทรงง่ายจากผมที่หยิกหยักโศกฟุ้งฟูก็ได้ทรงที่สวยขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะมหา